พิธีพุทธาภิเษกวันนี้นะครับ จะมีเหรียญพยัคฆ์พันล้าน สร้างบารมีนะครับ แล้วก็มีเหรียญพยัคฆ์พันล้านปราบไพรี แล้วก็จะมี ทางทีมสร้างได้ขอความเมตตาหลวงพ่อ ได้ปลุกเสกเหรียญไอ้ไข่ออกในวัดเสมาประสิทธิ์เป็นไอ้ไข่เสาห้า นะครับผมที่ทีมสร้างได้ขอความเมตตาหลวงพ่อพัดปลุกเสกด้วยนะครับ
วินโยจะสุเสขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทาราสสังฆโหอนาปุราชคัมมันตาเอตัมมัง